ก็ขอกราบสวัสดีเหล่าหนุ่มสาวสายวายทุกคนเข้าสู่ช่องฟูโจชินะคะ วันนี้เราก็ขอแวะมาบอกข่าวสารอนิเมะวายจากฝั่งญี่ปุ่นที่ต้องบอกเลยว่า น่าจะเป็นอนิเมะที่หลายคนกำลังรอคอยเลยแหละ ซึ่งแน่นอนว่ารวมถึงตัวเราด้วย โดยเรื่องนี้ถูกดัดแปลงมาจากมังงะวายแนวอบอุ่นหัวใจอย่างเรื่อง SASAKI and MIYANO นั่นเอง ใครที่เป็นสาวกวายโดยเฉพาะนักอ่านมังงะนี้ต้องรู้จักดีแน่ๆ ส่วนสายดูอนิเมะนี่เชื่อเลยว่า หลายคนต้องโดนความน่ารักของคู่พระนายตกจากคลิป พี วี มาบ้างแล้วแหละ และเรื่องนี้ก็ได้ประกาศวันฉายอย่างเป็นทางการแล้ว แต่ก่อนอื่นเราก็ขอเล่าเรื่องแบบย่อๆสำหรับใครที่ยังไม่เคยอ่านมังงะกันก่อนนะคะ เรื่องราวหลักๆก็จะอยู่ในโรงเรียนชายล้วนแห่งหนึ่ง มิยาโนะหนุ่มน้อยม.ปลายปีหนึ่งที่รักการอ่านมังงะวายเป็นชีวิตจิตใจ หน้าตานี่ก็น่ารักสมกับเป็นนายเอกของเรื่องจริงๆ อยู่มาวันหนึ่งในระหว่างที่น้องมาเห็นกลุ่มเด็กเวรกำลังรุมบูลลี่นักเรียนคนหนึ่งอยู่ ก็มีรุ่นพี่สุดหล่อที่มีชื่อว่าซาซากิเข้ามาหาน้องและบอกว่าตัวเขาเองจะอาสาไปจัดการกับพวกเด็กเวรเองอ่านนะ โชว์เท่ให้สมกับเป็นพระเอกหน่อย ถึงสุดท้ายจะเมาตีนกลับมา แต่เหตุการณ์นี้ก็ทำให้มิยาโนะประทับใจในตัวรุ่นพี่ที่ดูหลัวดูเท่สุดๆ ขนาดโดนกระทืบมายังหล่ออะในส่วนของรุ่นพี่เองก็สนใจหนังสือที่มิยาโนะอ่านอยู่ จึงขอลองอ่านบ้าง ฮันแน่สนใจหนังสือหรือสนใจคนอ่านคะคุณพี่ และการได้อ่านวายก็ทำให้รุ่นพี่ซาซากิได้เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ โดยมีน้องมิยาโนะคอยแจกกาวขายเรื่องนู้นเรื่องนี้อยู่เรื่อยๆฝั่งน้องมิยาโนะนอกจากจะแฮปปี้ที่รุ่นพี่หันมาสนใจมังงะวายแบบตัวเองแล้ว ขณะเดียวกันการที่น้องโดนรุ่นพี่ตามวอลแวร์เป็นหมาโกลเด้นทุกวัน ความรู้สึกบางอย่างก็เริ่มก่อตัวในใจน้องมิยาโนะถึงตัวเองจะไม่ได้ชอบผู้ชายแต่แรก แต่การที่มีรุ่นพี่สุดหล่อมาตีสนิทขนาดนี้ก็ต้องมีหวั่นไหวบ้างแหละ และเรื่องราวระหว่างรุ่นพี่มาดแบดบอยกับหนุ่มน้อยสายวายที่ไม่น่าจะเข้ากันได้ สุดท้ายจะลงเอยอย่างไร ต้องติดตามเป็นไงบ้าง แค่ฟังเรื่องย่อก็รู้สึกนุ่มฟูแล้วใช่ไหมล่ะ ในฐานะที่เราอ่านมังงะมาแล้ว ก็บอกเลยว่าใครที่เป็นสายละมุน หรือชอบความรักที่ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ ถึงจะไม่หวือหวา แต่ก็แอบรุกหนักก็ไม่ควรพลาดเลยจ้า ส่วนตัวเราเองก็รอคอยอนิเมะเรื่องนี้มานานแล้ว ตั้งแต่ได้ข่าวว่าจะสร้าง ดูจาก พี วี ที่ปล่อยมาก็ไม่ทำให้รู้สึกผิดหวังเลย แค่ลายเส้นอนิเมะก็ทำเราอยากดูเร็วๆแล้วอ่ะและเรื่องนี้ก็ได้ประกาศวันฉายแล้วนะจ๊ะ โดยจะเริ่มฉายตอนแรกวันที่ เก้า มกราคมนี้ ส่วนฝั่งไทยก็รอรับชมได้ทางแอป Bilibili และไอฉีอี้ได้เลยจ้า เอาละก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดติดตามช่องฟูโจชิ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากช่องได้ก่อนใคร สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ